ก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้นะครับ เวลา เจ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับ ก็ช่างเดี่ยวก็ มีภารกิจรับปากไว้แล้วเมื่อวานฝนไม่ตกนะครับติดต่องานทั้งวันนะครับ กว่าจะได้งานแต่ละชิ้นมานะครับ ก็นัดแนะกับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของหน้างาน ตั้งแต่เช้านะครับจน คุยงานเสร็จทำแบบทำอะไรคิด วางแผน ไปซื้อของก็ปาเข้าไป บ่ายสามนะครับ บ่ายสาม กลับมาถึงบ้านก็สี่โมงละนะครับ วันนี้มีนัดนะครับจะเข้าไปทำงานนะครับ แต่ว่า ฝนนะครับโอ้โห น้องฝนของเรา ตกตั้งแต่ ประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็ตกเรื่อยๆเรื่อยๆมาแบบนี้นะครับ ทีเนี้ย แน่แน่แน่อุปสรรคของวันนี้นะครับ ของเต็มเลยนะครับเครื่องมือ เครื่องมือ แล้ววันนี้เราจะทำงานได้ไหมนะครับ ฝนฝนไม่เป็นอุปสรรคหรอกครับ ถ้ารับปากเจ้าของงานเราก็ต้องไปนะครับต้องไปให้ได้นะครับต้องไปให้ถึง นะครับคำพูดก็ต้องเป็นใหญ่ เราก็จะเดินทางไปด้วยกันนะครับไป เนี่ยเราก็จะออกเดินทางแล้วนะครับ อยู่บรรยากาศนะครับฝนตกนะครับไฟยัง เปิดอยู่เลยนะครับ พี่น้องเอ้ย เมื่อมีงานก็ต้องทำนะครับเพื่อความอยู่รอด ก็จะขับรถไป ค่อยๆขับไปนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับอันตรายนะครับ ฟ้ามืด เนี่ยเขาจะต้องไฟบอก ใครจะไปก็ไปโลด ใครบ่ฟ้าว ใครบ่ฟ้าวดอกบ่ฟ้าวดอก ก็ดูจะเงียบๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้านะครับยังเช้าอยู่เลยนะ บางคนก็ออกไร่ออกนาบางคนก็ออกไปทำงานนะครับ ตามกิจวัตรประจำวันนะครับ เนี่ยดูดูดูถนนนะครับ ฝนตกท่วมละ นะครับ ตกทั้งคืนนะครับ สุดยอดเลยบรรยากาศ ที่ไปทำงานวันนี้นะครับ ที่จริงถ้าฝนตกเนี่ยผมจะไม่ไปนะครับ แต่ว่า สถานที่ทำงานวันนี้หยุดงานนะครับ หยุดให้ช่างเดี่ยวหนึ่งวัน เพราะถ้าเปิดไปแล้วเข้าไปทำก็จะยากนะครับ มันเป็นช้อยที่ต้องเลือก ถ้าไม่เลือกก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ริมถนนนะครับ น้ำเริ่มมาแล้ว นายังไม่ได้ดำนาเลยก็เลย จะดูโล่งๆนะครับจะเห็น น้ำกำลัง เต็ม ไรนาเลยครับ ดูบรรยากาศนะครับ คนก็กำลังกลับมาจากนานะครับออกไป ไร่ไปนาตั้งแต่โอ้ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ การทำนาบางทีก็ ต้องไปแต่เช้านะครับ แดดมันจะถ้า ฝนไม่ตกนี่แดดโอ้ยอากาศร้อนร้อนตับแตกเลยนะครับ เพราะ ถ้าร้อนปุ๊บมันก็ไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ก็เตรียมจะดำแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนาหวานนะพี่น้อง สวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้ก็ ฝนตก เริ่มมีน้ำแล้วเจ้าของที่นาก็ มาดูละว่า จะเอายังไงต่อ จะให้เขามาไถแล้วก็จะเตรียมดำเลยไหมนะครับ ส่วนนา ที่หว่านก็ ตัวไหนที่ โผล่แล้วก็ ก็ ค่อยชั่วหน่อย ตัวไหนที่ยังไม่โผล่นะครับก็ ต้องหาวิธีเอาน้ำออกนะครับนี่ก็คือ ปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะครับ ของชาวนานะครับ เนี่ยก็ออกมาสู่เส้นเตาเตางอยนายอนะครับบ้านนายอจะต่อเข้าไปยังในเมืองสกลนะครับ โอ้นะครับนี่ น้ำในคลองเริ่มมีละ พอมันตกบ่อยมัน พื้นข้างล่างมันชุ่มน้ำแล้วมันก็จะ พอตกปุ๊บมันก็จะอุ้มน้ำนะทีนี้ ก็เริ่มมีน้ำ ก็ดีใจแทนชาวไร่ชาวนานะครับ บางคนก็เศร้าๆนิดๆนะครับ พอเป็นนาหว่านพึ่งหว่าน ยังมาทันงอกนะครับ ฝนก็ตกมาท่วมนะครับ จะทำให้ข้าวนะครับที่หว่านลงไป เน่านะครับอย่างเนี้ยยังไงไรเนี้ย เป็นพึ่งหว่านสองวันเนี้ยนะครับ แต่ชมบรรยากาศนะครับพี่น้อง ไปทำงานเนาะครับเนาะ ก็ถ้า ขับเนี่ยก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับด้านหลังก็จะมีรถ ผมก็ stop ไฟจะ stop ไฟเป็นบางครั้ง ใครเฝ้าก็เฝ้าไปรถ แซงไปรถขับเด้อ ปะ นี่นะครับ ขนาดอยู่ใน ตัวเนี่ยน้ำท่วมนะครับเนี่ย เนี่ยไม่มีบ้านคนนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีบ้านคน เราก็จะขับ ช้าๆ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำจะกระเด็นกระดอนไปถูกบุคคลอื่นนะพี่น้อง เพิ่นกสิดาอัน อัน นี่ก็แลดหกสิบในกลางบ้านก็ เร็วแล้วนะครับอันตรายฝนตกนะครับ ให้การมองเห็นหรือว่าเวลา เบรกนะครับ กระชั้นชิดไม่ได้มันจะไหลไปชน ไปตำดากเขา เราก็จะเป็นโทษนะครับ ไฟฟ้าข้างหลังกับไปรวด นี่ครับนี่เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นี่ข้างทางก็จะมีน้ำจึงนะครับแต่มีบ้านคนอยู่ เราก็จะ ค่อยๆไปนะครับจะไม่รีบ ใครรีบก็ไป ถ้าเฉียดไปตรงมันมีน้ำเจิ่งนองมันเดี๋ยว เวลารถถ้าวิ่งประมาณสี่สิบขึ้นไปมันก็จะสาดเข้าไปนะ ดูรถก็จะเยอะนะครับเริ่มสายมาเริ่มจะเยอะนะครับ เพราะว่า นี่คือเส้น หลักที่จากสกลนครไปยังเตางอยนะครับ เนี่ยเรามาถึงที่นี่นะครับ ฝนตกที่บ้านแต่มาแดดออกที่นี่นะครับ นี่นี่นี่ ที่บ้านผมยังฝนตกอยู่นะผมกลับบ้านไปเอา อุปกรณ์ทำงานนะครับเครื่องมือทำงาน แต่ที่นี่กลับพอกลับมาที่ทำงานที่นี่ แดดออกเฉยพี่น้องเอ้ยโอ้ยฝนตกแดดออกนี่แหละ ทำให้คนเป็นไข้ไม่สบายนะครับ เร่งตับแลบเลยนะครับนี่ ก็ติดหลอด เพิ่มเข้าไป นี่ก็เพิ่มนะครับนี่ปกติจะจะมีแต่หลอดดำหลอดเดียวนะครับ เพิ่มสองหลอด ซ้ายขวานะครับ แล้วก็นี่ก็เพิ่ม นี่เห็นไหมครับหลอดดำหลอดกลางๆนี่ครับ ก็เพิ่มนะครับ เพิ่มจุดเยอะ วันนี้ทำงานสองคนครับ ก็ได้งานอยู่เพราะว่ามาแต่เช้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดใหม่นะครับ จุดใหม่ เนี่ย มันก็มีไฟสปอตไลท์ส่องป้ายด้วยนะครับ ส่องป้าย นี่ ต้องแยกส่วนกันนะครับเพราะว่าไฟ ระบบไฟที่นี่เราใช้ระบบไฟเก่า อย่างตัวนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเปิดฟึบนี่ ฟึบนี่ จะออกแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น โซน เปิดเป็นโซนเป็นโซนนะครับ ผมจะจัดระเบียบใหม่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับดูนะครับ นี่สามหลอดปุ๊บ เพราะว่า ดูแล้วคนมา เข้าร้านนี้เยอะครับก็เลย จะปรับเปลี่ยน เป็น ขายกลางคืนด้วยนะครับลูกค้าก็เยอะ ส่วนฝั่งโน้นช่างมอสก็กำลัง ปรับเปลี่ยน ทำ ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนรายละเอียดงานวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ลุยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ ร้านเปิดครับ ก็เลยต้อง ทำข้างในก่อนนะครับวันนี้ปิด สั่งเจ้าของร้านปิดเลย เห็นไหมครับ นี่ ปุ๊บ สวยครับ ตัวสปอตไลท์นี่จะเป็นตัวส่องนะครับ สองป้าย ก็ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เช้านี้มาทำงานตั้งแต่เช้าได้แค่นี้ ติดหลอดประมาณ สามสิบ หลอดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กอีก สามสี่ จุด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทางมอสก็ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า ความคืบหน้าจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ